ก็เมินแล้วนะตี้บ่ได้กิ๋นแก๋งหอยใส่ผักใส่ไม้หลายๆ จะนี่ ก็แก๋งล่าสุดน่าจะแก๋งแต่เมียตอนอยู่เกาหลีปู้นละก้า นั่นแต่เน้นข้าวคั่วเนาะ ผักไม้แปงแก่ แต่ว่ามาอยู่บ้านเฮาแล้วผักไม้มันตึงบ่เขียมเนาะ หมู่จะข่านเอ้ย มะแขว้งเอ้ย หยังหมู่นี้นะ วันนี้แลงนี่ผมจะปามาแป๋งหื้อกำครับเนาะ แก๋งหอยใส่ผักหลายๆ นะ ไป ก่อนอื่นเลยก็ไปตำพริกตำเคี่ยงมาหื้อกำก่อน พริกเคี่ยงมันแต๊ก็จะมีพริกแห้ง ข่า จะไคร้ หอมเตียม หอมแดง ฮากผักป้อม แล้วก็แก่นหอมป้อมครับเนาะ แล้วก็กะปิเนาะ กะปิต๋ามสูตรด้วยสักเกิ่งจ๊อน กันว่าได้พริกได้เคี่ยงเสร็จเรียบร้อย กำนี้ก็ไปตั้งหม้อขาง แล้วก็เทน้ำต้มหอยลวกหอยของเฮาน่ะนี่ลงในหม้อขางหั้น แล้วก็น้ำล้างครกตวยก้นหื้อสักหน้อย หลังจากนั้นเฮาจะเอาพริกตี้เฮาตำละไว้ตะกี้น่ะลงมาแตวในหม้อขางหั้นได้เลย แล้วก็กันว่าน้ำมันเริ่มเดือดเริ่มหยังแล้วมันก็ เฮาก็จะเอาหอยตี้เฮาต้มตี้เฮาลวกตี้เฮากกก้นเสร็จเรียบร้อยอะนะ ใส่ลงไป แล้วก็จะเอาหมู่ผักหมู่ไม้ตี้มันสุกยากๆ น่ะใส่ลงไปก่อน มันก็จะมีจะข่าน มะเขือพลอย ถั่วฝักยาว มะแขว้ง หยังหมู่นี้นะ แล้วก็กำนั้นก็ลองสังเกตผ่อ ถ้ามะเขือพลอยมันเริ่มนุ่มเริ่มนิ่มแล้วนะ เฮาก็จะเอาหมู่ผักละ ผักแคบ ผักแค ผักเผ็ด ผักตี้มันสุกง่ายๆ ใส่ลงไป ตวยก้นลงไป อู้ง่ายๆ มันก็คือผักแก๋งแคนะ ใส่ได้หมดอะ กำนั้นกันว่าผักมันเริ่มยุบเริ่มยอบแล้วมันก็กำนี้มาปรุงรสได้เลย ก๋านปรุงรสนี่แต๊ก็จะใส่ผงปรุงรส ชูรส แล้วก็น้ำฮ้าครับเนาะ แล้วก็ของตี้จะขาดบ่ได้เลยนั่นก็คือข้าวคั่วเนาะ ใส่ลงไปหลายๆ มันตึงลำอย่างข้าวคั่วเนี่ย อันนี้แต๊ผมก็ใส่ไปจ๊าดนักเหมือนกั๋นนะ ข้าวคั่วนั่น แต่บ่แป้น้ำหลายล้ำเนาะ <laughs> แต่ก็บ่เป๋นหยังครับเนาะ หมกอี้มันตึงหอมสดๆ อยู่แล้ว หอมข้าวคั่วคือ มา กำนั้นก็ข้าวนึ่งฮ้อนๆ อยู่ในอันเซิญมาได้เลย จิน้ำจ้ำน้ำหื้อกำก่อน ก่อนตี้จะกิ๋นหอยนะ และนี่ก็คือก๋านกิ๋นหอยตี้ถูกต้องเนาะ จะไปจูบเนี่ย มันเป๋นเตี้ยจูบ บ่ใจ้ออก บ่ใจ้ขึ้น ไม้จิ้มเขี้ยวในจ้วยคุณได้ <laughs> ชัวร์สุด แต่กั๋นเนาะ บางเตี้ยก็ถือว่าจูบแล้วจูบแหมจูบ บ่เจ็บแก้มเนี่ย มันตึงบ่ขึ้น มันตึงบ่ออกมา มันต้องจะนี่ก่อน